สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกับ Dymaru on Tour กันนะครับ นี่รายการใหม่อ่าวันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดที่พระไม่เคยแก่เลยนะครับ จังหวัดอะไรเพื่อน
ฮัลโหล
เฮ้ย
ป้าเด็ก
เอ้ย อ๋ออะไรเหี้ย จังหวัดพะเยานะครับ อ่าวันนี้ตอนนี้เราออกตอน กี่โมงเนี่ย เย็บเข้ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะถึงสักกี่โมง วันนี้เราจะไปในในเมืองก่อน ผมก็ไม่รู้ว่า มันเรียกว่าอะไร ในตัวเมืองแล้วกัน อันนี้ก็มีคุณเปานะครับ คนขับรถ คุณกิตนะครับ คุณกิตเป็นผู้เป็นเน พร้อมอ้วกถ้าไม่มีคุณฝ่ายนะครับ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราไป เจอกันที่ลำปางก่อนนะครับ เราไปแวะเยี่ยวก่อน <laughs> โอเค เจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแล้วจากจากที่เราหากันมาตั้งนาน
อยู่ประมาณครึ่งทางจะไปพะเยาอยู่ตรงกลาง
เออ แต่ยังอยู่ในลำปางอยู่
แต่ว่าตอนนี้ลงมาหาอะไรกินก่อน
ใช่ ไม่ไหวแล้วหิวกูยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ตอนเย็นเลยเนี่ย จะกินน้ำส้มหรือจะกินน้ำแดง กินแฟนต้า กินสไปซ์กินอะไรกันนะไอ้เหี้ย นี่ ตอนนี้เราก็กำลังหาอะไรกินกันนะครับผมก็กินนี่แซนแซนวัด
แซนด์วิช
เอ้ย คุณกิตคุณกิตกินอะไรครับคุณกิต
เบอร์เกอร์กุ้ง
เบอร์เกอร์กุ้งนี่ ไหนขอสักเพลงเกี่ยวกับเบอร์เกอร์กุ้ง
ขอ
นี่
เป็นพระเอก
มาได้อยู่เว้ย
เหี้ยเต็งอ่ะ
ยังไม่ง่วงยังไม่ง่วงอ่ะคุณฝ่ายอ่ะคุณฝ่ายกินอะไรคุณฝ่าย
มาเล่นกับกู สลัดครับสลัด
เอ้ย
healthy
ไปห้องน้ำ
เอะอะด่าเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวกินข้าวสักแป๊บนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละ โอเคเจอกันที่พะเยายาวเลย ตอนนี้เราก็มาพักกินข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่งเฮียฮูดเจ้าเก่านะครับ ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน อันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแนะนำมาขับมาโคตรนานเลยเฮีย
คือแม่งสองร้อยโลไอ้เหี้ย
<laughs> ก็มึงไปอ้อมไงเฮีย
เป็นไงครับวันนี้เพื่อนมาหารู้สึกไงครับ
ดีใจครับผม ไม่ได้เจอเพื่อนนานครับ ปลาบปลื้ม
แล้วมาในผิดด้วย
วันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเข้าที่พัก
ไม่มีอะไรแล้ววันเนี้ยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
นี
เฮ้ยเหมือนว่าเข้าค่ายลูกเสือไอ้สัส
่
<laughs> โอเคไปเจอกัน
ดีตอนเช้าผม
สวัสดีครับ
อันนี้คือสภาพโรงแรมห้าดาวนะครับที่เราเช่ากันนอนเมื่อคืน
ครับ เขาเรียกอะไรนะ อะไรแอปอะไรนะ A B and B อะไรนะ
บี เอ็น บี ไอ้ก็ไม่ถูกเลยอยากแก้ไปเรื่อย
เออ
อันนี้เราแผนจะเดินทางไปเขาเรียกว่าไงออกจากตัวเมืองไปที่บ้านบ้านพักตากอากาศ
อำเภอ เออ ใช่ครับ เป็นบ้านพักตากอากาศอยู่แถวนอกเมือง
ใช่วันนี้เราจะปาร์ตี้กัน
เออ มีเขาเรียกอะไร ชาวแคมป์ ชาวแคมป์
ใช่ก็มีเด็กองเด็กเอ็นไปด้วยเต็มเนี่ย
โรงแรมเรานี่ โอ้โห ห้าดาวจะอยู่ติดกวานเลย คือเดินออกนอกประตูไปนี่ก็เจอน้ำเลยอะ เพราะบ้านแม่งอยู่ในน้ำ <laughs> น้ำท่วม เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูกวานกันว่ามันจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน โอเค ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ห้องพักของเราอยู่ คืออารมณ์บรรยากาศมันจะติดกวานเลย ใช่ไหม เขาเรียกว่ากวานพะเยาใช่ไหม เนี่ย ทุกคนดู เยโด เป็นไงล่ะ ติดน้ำเลย คือตื่นมาก็พุ่งลงน้ำได้เลยอะ หาไก่กิน แล้วก็ลงห้องพักเรานะ มี มีท่าเรือสปีดโบ๊ทด้วย นี่ แต่ละลำนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ล้านนะครับ ไปร้านแรกก็ไม่เจอนะ ไปร้านสองก็ไม่เจอ มาเจอเอาร้านที่สี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยช็อตแรงด้วยไอ้สัตว์ อ่า นี่ก็เป็นบรรยากาศชิวๆตอนเช้า ที่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย ผมก็ไม่รู้นะว่ากวานพะเยานี่เขาไปเที่ยวกันตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ ต้องรอชาวแก๊งก่อน ตอนนี้เขากำลังอาบน้ำกันอยู่ แต่ตอนนี้เราเจอคนหนึ่งที่เขาตื่นมา แต่เหมือนยังไม่ตื่น แล้วก็อาบน้ำแม่งนานชิบหายเลย นี่นี่คุณฝ่ายคุณฝ่าย สวัสดีครับ ตื่นหรือยังครับวัยรุ่น
เสร็จแล้วครับ
ตื่นหรือยังครับ <laughs> ทำเหี้ยอะไรในห้องน้ำครับ นานชิบหาย
<laughs> ขี้
<laughs> ไอสัตว์
อะไรวะขี้ไม่ได้
ทุกคนนึกว่าแม่งโดนไฟดูดในห้องน้ำแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
โลดจะพาไปกินข้าวมันไก่
เอาไปกินข้าวมันไก่ก่อนเหรอ
อืม
เอาแล้วกาแฟอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เอายังไม่รู้เหรอ เดี๋ยว
ยังไม่แน่ไม่นอน
เออเดี๋ยว
ของบ้านไม่รู้จะพาไปไหน
โหเหี้ยไม่เตรียมหาอะไรเลย ไปเดี๋ยวรอพักพวกก่อน วาร์ปเลย ว่าไงฟุตบอลเมื่อคืนเป็นไง ตี
วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยว อันเจริญนะครับ เนาะมันจะอยู่ที่หลังตลาดพะเยา มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่แหละก๋วยเตี๋ยวแต่หมูก็มี
แต่ได้เป็นร้านชื่อดังเนาะ
อ่า
คนเยอะเหมือนกัน
ใช่คนเยอะเหมือนกัน ก็ตอนนี้เราก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวมันจะน่าทานสักแค่ไหน ผมสั่งไอ้อะไรนะ เล็กเนื้อเปื่อยลูกชิ้นไป
เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนอาหารมานะครับ
ใช่ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะ ตอนเช้ากินเยอะไม่ได้ขี้แตก แต่ตอนนี้ โอเลี้ยงไปก่อน โอเคครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนะครับ คุณอยากให้ผมปรุงอะไรดี
ไปลองชิมเขาเปล่าๆเดี๋ยว
<laughs> อ๋อเอา original ก่อนใช่ไหม อันนี้ผมก็สั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อลูกชิ้นนะครับ นี่ ลูกชิ้นนี่วัววัวนี่เลยนะวัวแอฟริกัน
ใช่
อะไรวะ
วัววัวกระเทยด้วย
<laughs> วัวเป็นไงวะ
วัวกระเทยไง
เอ้ยวัวอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยน้ำซุปแบบ ตอนแรกมันหอมกลิ่นเนื้อเลยนะ
แต่ว่าน้ำซุปเหมือนน้ำซุปข้าวต้มปะใช่ไหมมันแบบเค็มๆเออ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่า มันออก มันออกทรงก๋วยเตี๋ยวเรือเลย กู กูบอกไม่ถูกอ่านี่ อันนี้ก็เป็นเนื้อเนื้อเปื่อยเนาะอันนี้น่าจะเป็นส่วนเอ็นมัน แต่ถ้าใครอยากดูเอ็นผมทัก ดี เอ็ม มานะครับ <laughs> อ่าอันนี้เป็นเนื้อนะนี่ แดกเนื้อเนี่ย อืม ไม่เหนียวเลย โอเคงั้นเดี๋ยวก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอปงเลย นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศระหว่างทางนะ ตอนนี้เราก็มาแวะ ให้คุณกิตซื้อกาแฟนะครับ คุณกิตหิวกาแฟ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะไอ้ต้นไม้ร่มรื่น นะครับ นี่ มีน้ำตกด้วย อ่า ก็มี ชิวปัด นี่ เฮ้ย ช็อตแรงหน่อยคุณเปาสั่งอะไรครับ
ชาชาไทยไง
ชาไทยชาไทยอีกแล้ว
ผมสายชาไทยอุดหนุนคนไทยไง
นี่สั่งน้ำอะไร
กีวีโซดาครับ
นี่
ทับซ่าเหลือเกินคนนี้
คุณฝ่ายนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านห้องน้ำนะครับเขาจะแวะทุกที่เลย
พูดแล้วกูก็ปวดเลยเนี่ย
<laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว
จริงคนนี้
ตอนนี้เราก็ถึง ที่พักเรียบร้อยนะครับ ขับรถมันเป็นไงบ้างคุณ
สบายฟังเพลงแจ๊สมาทูไฟวัน
นี่ ไฟวัน
ไอ้วันนี่มันใจทูไฟวัน
แฟตนะแฟตแฟตสิบสามนะ อ่าแล้วเราก็มีผู้ร่วมทริปอีกคนนึงอันนี้ก็เขาวาร์ปมา เขามาจากโลกอนาคตนะครับ กับพี่โป่งหินเหล็กไฟ ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเพื่อนเราอีกคนนะครับอันนี้ตามมา นี่โอ้โห
รุ่นเจแปนิส
เด็กเก้าศูนย์ว่ะเด็กเก้าศูนย์ว่ะ ฮ่าอันนี้รุ่นอะไรวะ ยัดแม่เอานึกว่ามีสตาร์ทไฟฟ้าเฮียไม่ใช่
ก็เฮีย
เดี๋ยวเราจะขอลอง เจ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบก่อนนะครับ
ตามตังไม่มาหรอก
วัยรุ่นในตำนาน เปิดก๊อกน้ำมันอย่างเนี้ย เยแค่ วัยรุ่นว่ะวัยรุ่นซิมบับเวว่ะ เดี๋ยววัยรุ่นไปใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวเรามาลองลองรถกัน
เอ้ยเนี่ยดูดิดูตรงนี้
ไหนมันมีอะไร
กดแล้วมีเสียง
โอ้ยเอ้ยแม่งพกกบมาไอ้สัส เข็มมันยังกระดิกอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเปิดยังอ่ะ นี่ไฟขึ้นเว้ย มีน้ำมันไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะ เอ้ยมีน้ำมันอยู่ ว่าไหนน้องสาวไปตัวอ้าบอ สตาร์ทมือไหมเนี่ย นี่นี่
เอาละเอาละสุกโซนละ
ต้องต้องอะไรนะ kick start เยสเช่
เย้
ชึ่งเดียวติดไอ้เหี้ย นี่เฮ้ยดึงอยู่นะดึงอยู่
สับลงล้วนๆเลย เหมือนรถเกียร์ปกติอะ
อ๋อ มาดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่หากี่ว่างไม่เจอว่ะ
เป็นไงบ้าง
<laughs> เอ้ยดึงอยู่ มากิดลองไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปดูเส้นทางกันนะครับ กับทริปนี้ยามาฮ่ายามาฮ่าที่อะไรฮอนด้าไอ้สัส ไปเราไปดูกันเดี๋ยวนะไป
ไปได้
ซ้าย เยเช่
ดูดูนี่ดู feel เนี่ยมีแค่สามเกียร์
โอ้ยไม่ไปร้อยกว่าไรสัตว์
เกียร์รอบสูงอ่ะ โอ้โหกระชูดอะตอนเนี้ย รอบกระชูดอะสามเกียร์รถวิ่งร้อยสี่สิบอะ กูงงเลย
มาดูไว้ดูไว้
ไอ้เฮียสามเกียร์รถวิ่งร้อยสี่สิบ
เป็นไงครับกับรถสปอร์ต เก้าสิบ เก้าสิบ สวัสดยอดไปเลย เนี่ย
เลยผมแบบพี่อะไร
วัยรุ่นซิมบับเวอะ
โคตรสุดไอ้เหี้ย สามเกียร์ขึ้นร้อยยี่อ่ะ
ใช่
ไม่ไม่ดี ร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยยี่ร้อยสี่อ่ะ
เกียร์หนึ่งก็ร้อยแล้วอะ เกียร์หนึ่ง ถึงไว
ไม่ได้รถแรงนะเฮียใหม่พัง
อ่ะก็เดี๋ยวขอตัว พักผ่อนกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันปาร์ตี้ตอนเย็นเลย นะจ๊ะ โอเคไหม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ สวัสดิ์ก็กินน้ำเงี้ยวเปาก็ พร้อมเล่นกีตาร์นะครับ ทำอะไรครับคุณกิต อ้าวคุยกับเพื่อน เฮ้ย คุยกับใครวะ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
นี่อันนี้คือนกพันธุ์อะไรเนี่ย
กระปอตัว
เออ มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยนกพันธุ์เนี่ย ไม่สวัสดีแล้ว คุณเปาลองนี่ครับเมนูนี้
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
นี่คือเมนูอะไร ต้มปลาอะไร
ต้มปลาสูตรพะเยา
ต้มปลาสูตรพะเยานะครับ
จานโล่นะครับ
ต้มส้มปลาช่อน
ต้มส้มปลาช่อนนะชื่อเมนูนะครับ
อ๋อ อันนี้จานโล่
ต้มส้มอ่าอ่า
แซ่บบอ
เดี๋ยวมาครับกำลังขอเข้าอาบน้ำกันอยู่ทำกันบ้าน
นี่ อ่ะลองนะครับ
ไม่ได้ฝึกภาษาเวียดนามกันอยู่นะ ตรงนี้
อืมปลาแม่งเนื้อโคตรนุ่มอ่ะ
ในรถเถิมได้กลับไปได้พี่ ง่ายเลยเนี่ย
นึกว่ากินปลาฉลาม เหมือนเคยกินอ่ะ
จูปีกับอยู่
นี่บรรยากาศนะครับนี่เราซื้อเนื้อมาด้วย
ในสวรรค์ก็เริ่ม
ไปไปบอกผมไหมเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อ
ของแรงมาแล้ว
เสือร้องไห้ฮะ
มาแล้ว
เสือร้องไห้
ทำไมมันร้องไห้วะ ทำไมมันถึงร้องไห้
ก็มันโดนฆ่าไงแบบ
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นเสือร้องไห้แต่ตรงอื่นไม่ร้องนะร้องแค่ตรงเนี้ย
เออกูนึกว่ามันอกหักอะไรอย่างเงี้ยมันร้องไห้ไม่ใช่ใช่ไหม
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีแต่พ่อครัวมา
สวัสดีครับ
เออมีแต่เชฟต้องถึงเขา มันต้องถึงมือเขาแล้ววันนี้
เพื่อนมาเที่ยวบ้านเป็นไงบ้างฮะ
สนุกครับ อยากให้มาอีกเรื่อยๆเลย
นี่เพื่อนเชฟโลต้อนรับอย่างดีนะครับวันนี้
อืมครับพี่อาร์มเนี่ยพี่อาร์ม
อ๋อนี่พี่อาร์มด้วยนะครับ บรรยากาศกันเองนะครับ
ง่ายๆ
สุกหรือยังอ่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สุกไหม
สวยครับ
อ่า นี่ก็เป็นเมนูตอนเย็นของเรานะครับสำหรับสายแคมปิ้ง
เออเค็มว่ะ
นี่ก็เป็นเชฟ
เชฟไฟ
เชฟฝ่ายกับไฟอันร้อนแรงของเขานะครับ
กับไฟที่ไหม้
นี่ อันนี้สูตรอะไรครับ
อ๋อเนี่ยใบเนี่ย
กูไม่ได้หมัก
<laughs>
มึงหมักกันเองแล้วให้กู
อันนี้สูตรอะไร คนหมัก
ตามใจตามใจคนใหม่
ตามใจฉัน
อันนี้เมนูกุ้งอบเบียร์นะครับ ตัวโคตรใหญ่ทุกคนดูดิอันนี้คือกุ้งขาวนะไม่ใช่กุ้งแม่น้ำ
เนี่ย
หรือเป็นกุ้งอย่างเงี้ย จริงว่ะ
สะใจอ่ะ
เดี๋ยวต้องมาชิมเอ้ยเป็นไงบ้าง กุ้งอบเบียร์ของ จานโล
โคตรหวานเนื้ออย่างหวานเลยที่
หวานเบียร์
หวานน้ำตาล <laughs> คุณเล่นมันมันน่าจะหวานที่เนื้อกุ้งมันแหละ
สด
เออสด โคตร นุ่มอ่ะ แต่เรามาลุ้น เรามากดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณคุณกิตว่าพรุ่งนี้เขาจะบวมหรือเปล่า
กูถ้าถ้าบวมถ้าบวมกูจะบวมคืนนี้เลยเว้ย
อันนี้น้ำจิ้มนะครับ
มันจะขึ้นมาเลย
ลองลองน้ำจิ้มหน่อยลองน้ำจิ้มหน่อย
วาซาบ
ผมไม่ใช่แล้วมั้ง
จม <laughs> จม Welcome drink ครับ
สุดสุดไปเลย เมื่อคืนเป็นไงครับคุณฮีโร่ เศร้าสัตว์เศร้าเรื่องอะไร
เมาเมาเมาสุด
อ๋อ กูงงเศร้าอะไรวะ ทำไมถึงเมาอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะเปิด insert เมื่อคืนให้ดูนะครับ ติ้ง
โล
โอเค
สภาพ เมื่อคืนเมื่อคืนกินอะไรไป นมเปรี้ยว แดกเหล้าอ๋อแล้วเราแล้วเราชงยังไงอะ
เราชงยังไงอย่างนี้ดีกว่า
เราโดนมอมหรือเปล่า
อันนี้ข้าวเช้า กินอะไรเนี่ย
วันนี้มีเมนูไข่ลวกนะครับ ไข่ <laughs> ลวกไอ้สัตว์นึกว่าไข่ต้ม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กูก็นึกว่าไข่ต้ม
เฮียโค
ตอกไปเต็มหัวเลย
ไหล
กระจุยอะกระจุยมาถึงกูอะ
ไหลดิ ยังมีน้ำส้มด้วย
แต่เราอะมีสตินะตอนนี้
สติก่อนสตาร์ท โอเคครับวันนี้เราก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับสำหรับทริปกินเที่ยวเลี้ยวพะเยานะครับก็เป็นทริปสั้นๆเนาะที่หลังจากที่เขาปิดโควิดมานะครับอันนี้ก็เป็นสภาพทุกคนนะครับคุณฝ่ายกำลังตื่น คุณกิตนะครับ เขาต้องสู้กับอาการเมารถของเขาในวันนี้อีกในในระยะทางอีก หลายกิโลเมตรนะครับก็เป็นทริปเล็กๆเนาะมาไม่ไม่นานอาจจะไม่ได้มีแบบ อ่ากิจกรรมอะไรเยอะแยะไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นขับรถซะส่วนใหญ่นะครับก็ขอบคุณสถานที่นะครับคุณฮีโร่เนาะเป็น เป็นเหมือนไกด์นำเที่ยวนะครับในทริปพะเยาครั้งนี้เนาะแล้วก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไร ที่พักให้ด้วยอ่าอำนวยสถานที่พัก อะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณคุณฮีโร่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าไว้ตรงนี้สภาพหลังหลังตื่นนอน
นี่อยู่ระหว่าง กลางทางนะเราแวะจุดชมวิวพะเยานะครับแต่ว่า มองไม่เห็นวิวเลยมีแต่ควัน
มีแต่ไดโนเสาร์อ่ะ
ก็วันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปไหน
อี พี ต่อไป
กินเที่ยวเลี้ยวเข้าวัดหรือเปล่า เจอกัน